พูดถึงเรื่องของการทำบุญค่ะดิฉันคิดถึงเครื่องสังฆทานก่อนเลยเพราะว่า
เป็นของคู่กันนะ
คู่กันเลยก็ว่าได้แต่ว่าอีกไม่นานแล้วนะคะคุณผู้ชมเครื่องสังฆทานนั้นจะปรับราคาเพิ่มขึ้นอีก
ใช่
10% เนื่องจากว่าต้นทุนที่เพิ่มสูงขึ้นมานานแล้วค่ะ
ใช่ค่ะไปดูที่บรรยากาศการทำบุญกันก่อนนะคะวันนี้ทั่วไทยก็เปี่ยมล้นไปด้วยความอิ่มเอมจากการทำบุญค่ะเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกนะคะซึ่งเป็นวันคล้ายวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าและยังเป็นโอกาสฉลองพุทธชยันตี
ค่ะ
2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ด้วยค่ะเริ่มกันที่กรุงเทพมหานครผู้ว่ากทมก็นำพุทธศาสนิกชนตักบาตรพระสงฆ์260 รูปนะคะบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงก็มีชาวพุทธจำนวนมากไปร่วมตักบาตรแล้วก็ร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยนะคะด้วยการเวียนเทียนรอบพระบรมสารีริกธาตุและในช่วงค่ำวันนี้นะคะจะมีพิธีสำคัญนั่นก็คือการสวดมนต์ข้าม
ค่ะ
26 ศตวรรษพุทธชยันตี 2,600 ปีด้วยค่ะส่วนนี้เป็นบรรยากาศที่วัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะคะพระสงฆ์
ค่ะ
89 รูปเดินลงจากบรมบรรพตหรือว่าภูเขาทองมารับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนนะคะที่นำมาถวายเป็นพุทธบูชาค่ะ
ต่อกันที่นี่เลยจังหวัดเชียงใหม่นะคะที่วัดพระสิงห์วรมหาวิหารค่ะพุทธศาสนิกชนจำนวนมากก็พาครอบครัวไปทำบุญตักบาตรเนื่องในวันวิสาขบูชาและฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมนะคะเช่นเดียวกับที่วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารค่ะนอกจากจะมีพิธีทำบุญตักบาตรช่วงเช้าแล้วช่วงบ่ายก็มีพิธีถวายน้ำสงฆ์พระราชทานพระบรมธาตุดอยสุเทพอีกด้วยนะคะ
ค่ะ
ส่วนที่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะสกลนครนะคะแล้วก็นครพนมค่ะพุทธศาสนิกชนทั้งชาวไทยและชาวลาวก็ร่วมกันประกอบพิธีแห่เครื่องกวนข้าวทิพย์ซึ่งเป็นพิธีที่ปฏิบัติกันมาเป็นประจำทุกปีในวันวิสาขบูชาถวายเป็นพุทธบูชานะคะแต่ปีนี้จัดใหญ่เป็นพิเศษเพราะว่าอยู่ในช่วงของฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยภาพนี้ค่ะที่จังหวัดสุรินทร์นะคะวัดอาเจียงค่ะมีพิธีบรรพชาชาวกุย
สุรินทร์ค่ะ
99 คนก็แต่งกายตามธรรมเนียมของชาวกุยนั่งบนหลังช้างไปยังวังทะลุนะคะก็มีประชาชนนุ่งขาวห่มขาวกว่า
ค่ะ
2,000 คนมาร่วมทำบุญครั้งนี้ด้วยส่วนชลบุรีค่ะวัดชัยมงคลย่านพัทยาใต้ประชาชนนั้นพาครอบครัวนำข้าวสารอาหารแห้งอาหารคาวหวานมาถวายพระสงฆ์นะคะส่วนในตลาดสดแล้วก็ชุมชนต่างๆในเมืองพัทยาก็มีชาวพุทธจำนวนมากมาร่วมทำบุญตักบาตรเช่นกันค่ะ
อันนี้เป็นบรรยากาศที่ภูเก็ตนะคะวัดวิชิตสังฆรามนะคะหรือว่าวัดควรก็มีประชาชนไปทำบุญตักบาตรฉลองพุทธชยันตีกันด้วยนะคะและอย่างที่บอกไปนะคะที่คุณช่อฟ้าบอกไปว่าเวลาเราไปทำบุญเนี่ยก็จะต้องนึกถึงเรื่องของสังฆภัณฑ์นะคะเพื่อนำไปถวายพระด้วยยิ่งในวันพระใหญ่แบบนี้ตลาดเครื่องสังฆภัณฑ์ก็คึกคักเป็นพิเศษค่ะหลังจากที่เงียบเหงามานานตั้งแต่น้ำท่วมนะคะคาดการณ์ว่าในช่วงที่มีการฉลองพุทธชยันตี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้ายอดขายสินค้าเกี่ยวกับการทำบุญนั้นจะโตขึ้น 20% ค่ะสินค้าที่ประชาชนนิยมซื้อไปทำบุญมากที่สุดก็ได้แก่ชุดสังฆทานผ้าไตรแล้วก็สบงนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับความวุ่นวายในบ้านเมืองที่เกิดขึ้นในระยะนี้นะคะก็ยังไม่กระทบกับการใช้จ่ายของประชาชนมากนักแต่ว่าส่งผลให้ประชาชนเกิดความเครียดหลายคนก็หาทางออกด้วยการทำบุญไปสะเดาะเคราะห์เพื่อให้ผลบุญเนี่ยเกื้อหนุนตนเองแล้วก็คุ้มครองประเทศชาติดังนั้นอาจจะทำให้ความต้องการในสินค้ากลุ่มนี้เพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะ
อย่างไรก็ตามในช่วงปลายปีนี้นะคะมีความเป็นไปได้ที่สินค้าเกี่ยวกับการทำบุญนั้นจะปรับราคาสูงขึ้นอีก 10% ตามต้นทุนการผลิตที่เพิ่มสูงขึ้นนั่นเองค่ะ